เอาครับมาต่อครับไม่รู้มันบันทึกไหมครับเมื่อกี้ครับ สายเข้าเลยเปลี่ยนครับ ยัง สองศูนย์ ครับไผ่เลล่ายิงติดครับ จ่ายติดเอาครับ เพทริกชิก เพทริกชิกมาได้ทิมเบิลทิมเบิลเข้าซ้ายแม่โดนจิ้มแล้วมันออกครับ นี่ครับระยะยาวครับ คิลเลอร์พาร์ทนี่ ลูกโจมตีขยันอย่างนี้ไผ่เลล่าเรียบร้อยครับขึ้นมา สองหนึ่ง ครับโอ้โห ว่าเฟติกชิกปาดไปเสาสองนี้ครับ tap in ง่ายๆครับ ขึ้นมา สองหนึ่ง แล้วครับ อ่าต่อโซนครับซีดานติง อัมรี อัมรีไป เอาเขียวซีดานติงปินไปยักษ์แม่หลอกหนึ่งจังหวะถึงดาวิดเอ็ก ดาวิดเอ็กโยนครับแล้วออกเขียวดักได้ ทีมเราเขาคุยอะไรบ้างพี่เงียบหายเลยวันนี้ ทีมเราเขาคุยอะไรบ้างในไลน์เงียบหายเลยวันนี้ แล้วไปซีดานติงจ่ายติดยักษ์ยักษ์แต่เอาครับเพทิกชิกปิดสปีดเพทิกชิกมาไผ่เลล่าไผ่เลล่าล็อกไว้ไผ่เลล่าแม่ทำบอลหลุดไปเองครับ โอ้โห มัน เราโยนลูกนี้ติด ทิมเบิลแล้วอ๋อซีดานติงได้โอ้โหแม่ โอ้ส่งลูกนี้คลาสสิกจริงๆครับ แม่ปล่อยบอลกิ้งหลังอ้าวแล้วจ่ายติดคนเทพปล่อยให้เพทริกชิกเพทริกชิกจ่ายไปไผ่เลล่าโอ้โห ศูนย์ยังช่วยทันครับ เสาสองครับ เอาชุดชุดชุดมัน ไปลูกนี้ยักษ์โอ้โหจะกระโดดฟาดครับแหมชะงักนิดนึงครับเจ้าตัวไม่กล้าเล่นแล้วครับอาครับอัมรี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 ไป เอ็น ดี ดี เอ็น ดี ดี เอ็น ดี ดี ล็อกไว้ เอ็น ดี ดี ไม่ยิงศูนย์ศูนย์ ศูนย์ศูนย์ทางซ้ายมีแม่ล็อก ตัดสินใจ เซตกันใหม่ครับอัมรี อัมรีคืนไปทางออกเขียว ออกเขียวลากขึ้นมาครับออกเขียวมาใช้แม่ติดยักษ์ยักษ์ ยักษ์ไป ทางโคนาเทพโคนาเทพข้ามไปไผ่เลล่าเปิดมาแพทริกชิกชนเสาครับแม่ โอ้โหเจ้าตัวครับ วันนี้มือรุสลันไปแล้วครับ ชนเสากับแพทริกชิก แล้วเปิดครับ เอ็น ดี ดี แล้วทิมเบอร์โอ้คลาสสิกสุดๆครับโอ้ซีดานติ่งเกี่ยวลูกนี้ครับ สามหนึ่ง เลยครับโอ้โห แม่จากจะได้สองเท่าครับหนีไป สามหนึ่ง เลยครับสวัสดีครับนี่ชุดน้องดูสองสองถุงเลย รู้สึกกางเกงมานอยู่ในถุงนี้นะดูก่อนนะ
เอามันเอาของเดียวด้วย
เดี๋ยวไม่มาอีกแล้วเหรอ
ติดประชุม
โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเบอร์อะไรอ่ะ
นั่นแหละสิ
เบอร์เสื้อเดี๋ยวดูดูนึง เดี๋ยวค่อยดูให้กันเลย มันเอาของมันก่อน
อ่าน้ำมันเบอร์อะไรอ่ะ
มันยี่สิบสามไหมอ่ะ เรื่องกางเกงอยู่ในนี้ ได้พอกางเกงมันได้ทีหลัง เราโยน ออกเขียวมงไว้แล้วออกครับ เราโยนครับอัมรี เอ็น ดี ดี พักอกได้ เอ็น ดี ดี เมื่อกี้เอาไม่ผ่านทิมเบิลทิมเบิลแล้วล็อกผ่านซุนได้แม่ไปปล่อยไผ่เลล่าไผ่เลล่าโดนดึงแล้วไผ่เลล่ายังต่อได้ไผ่เลล่าไผ่เลล่าไผ่เลล่า มาเปิดไปเอาครับเพทิกชิกเพทิกชิกแต่งแม่ไม่ผ่านครับติดซุน มีไหม เดี๋ยว เขียนเขียนเขียนที่ถุงยักยักล็อกมาติด เอ็น ดี ดี เอ็น ดี ดี speed ขึ้นไปครับ เอ็น ดี ดี ล็อก เอ็น ดี ดี จะผ่านไปแม่ไผ่เลล่าก็ไปช่วยได้ครับ ไม่มีใช่ไหมไม่ไม่มีอยู่ในนู้นหมดเลย ถุงใหญ่ เขาใส่กางเกงมาไม่ครบ ทิมเบิลทิมเบิลมาเพทิกชิกโดนบังแม่ ได้ครับ อัมรีครับแล้วเปิดไปรุสลันเข้าทางยิงติดออกเขียวมองไว้แล้วอาลีโอ้โหบอลลงสวยครับแม่ออกเขียวครับ บล็อกไว้ได้ลูกนี้ ยิงเบา รุสลันวางยักษ์โมงแล้ว ออกข้างครับ ไป เอ็น ดี ดี เอ็น ดี ดี เอ็น ดี ดี สายลองยิงมาหลุดกรอบครับ ไปเป็นจรวดเหมือนกันครับซ้ายเจ้าตัว อ่าครับครึ่งแรกเหลือสองนาทีครับ แล้วปล่อยมาเพทิกชิกเอ้ยเป็นไพเลล่าแล้วโอ้โหอัดพี่เทพอีกแล้วครับ โอ้โหวันนี้อะไรครับเจ้าตัว แม่เหล็กดูดบอลชัดๆครับวันนี้ บอลเข้าหาตัวตลอดครับ เปิด แล้วปล่อยออกครับไม่ได้อะไรครับชิวๆบุกอย่างนี้ เริ่มเหนื่อยแล้วชิวๆสำรองไม่มีครับ แล้วรุสลันเปิดไปมาเกี่ยวโอ้โห ยืนสุดเลยครับเอ็นดีดีลูกนี้เกี่ยวไว้ไม่อยู่ครับดาวิเด็ก ดาวิเด็กโยนไปเพทริกชิกเพทริกชิกเกี่ยวได้แล้วอัมรีเอาครับไพเลล่าโมงตั้งมาเพทริกชิกสวยมากแล้วเข้าซ้ายว้าไม่ได้ครับ มุมมันแคบครับอาลีติดสปีดขึ้นไปครับอาลีเกนโชไปครับเอ็นดีดีเอ็นดีดีเอ็นดีดีล็อกไว้ครับเอ็นดีดีเอ็นดีดีเปิดไปอาลีอาลีอาลีคืนไปครับ อัมรีอัมรีอัมรีให้เอ็นดีดีสีดานติงสีดานติงมาแล้วยิงติดมา โดน อัมรีออกด้วยครับ เอาครับโกนเทพอิสบายมากโกนเทพโกนเทพแต่งไม่ผ่านออกเกี่ยวแม่โดนเหยียบด้วยครับ แล้วเล่นเร็วโอ้โหช้าแล้วโกนเทพให้มาได้เพชรชิกยิงแม่แปลกครับ อยู่ยักษ์เอ้ายักษ์อ่านผิดสีดานติงยิงเรียบร้อยเลยครับโอ้ขึ้น สี่หนึ่ง เลยครับ แม่ผิดจังหวะนิดเดียวครับ โอ้ยิงสวยครับ สีดานติง ลุ้นแฮตทริกไปแล้วครับสีดานติงแป๊บเดียวครับลงไป เรายิงลุสลันเปาะ เช็คแล้วครับไม่ตรงกรอบครับ อ้าวเป็นทัดด้วยครับ เห็นว่ายังโดนมือเจ้าตัวครับ เรามาโคนเทพแต่งไปติดโคนเทพพยายามปาดกลับไปครับ ไหลก้อยออกไปครับเหลือสามสิบวิครับครึ่งเวลาแรก สี่หนึ่งไปแล้วครับคิลเลอร์พาร์ทอาครับอาลีกันโชอาลีกันโชล็อกไว้ครับอาลีอาลีให้มาแล้วแล้วยิงโอ้โห แม่ ทิมเบิลทิมเบิลทิมเบิลล็อกสวยครับทิมเบิลแต่ติดอัมรีอ้าวมาเราตบปุ่มไปโดนนิดนึงครับ อ่าครับหมดเวลาครับครึ่งแรก